สวัสดีครับ สวัสดีคนครับ เห็นนะเห็นทุกคนเลยใช่ไหมเห็นทุกคนใช่ไหมครับ มาแล้ว
เพื่อนเพื่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จะมีอีกคน
สวัสดีค่ะ
เยี่ยม
แล้วก็มีอีกคนนึงมาจากกรุงเทพแต่ไม่เห็นมา
มาแล้ว
มาวันนี้เหรอเขามา
One two three มาแล้วเฮ้ย ยืดออกมา
ช่วงนี้ก็เป็นช่วง warm up กันนะคะ ก็จะมี คนนำนะอยู่ตรงหน้าเวทีนู้นเลยนะคะ warm up เต้นกันนะคะ สนุกสนาน
เต้นเร็วเต้นหน่อย เต้นหน่อย
พี่สู้ตบมือเลยแล้ว
ถ่ายเพื่อนด้วย
One two
พวกเรากี่กิโลกันกี่กิโล
นายกเมืองพัทยา เรียนเชิญค่ะนักกีฬาทุกท่านมีต่างประเทศมาถึง 20 ประเทศเลยทีเดียว
ด้วยกันนะคะที่จะมาร่วมวิ่งกับเราในวันนี้ค่ะ
2 1 Let's go! เรียนเชิญท่านรองกิตติภูลสวัสดิ์นะคะลงไปวิ่งด้วยนะคะ
กดได้เลยกดยังกดแล้วกดแล้ว
อ๋อ10 โล
งานนี้คิดว่าเราจะไปด้วยกันแบบนี้นะคะยาวๆบางช่วงอาจจะมีแบบว่า บางคนขึ้นไปก่อนบางคนช้ากว่า แต่ก็จะไปหยุดตามจุดตามจุดนะคะ ก็จะได้ไปด้วยกันแบบนี้เลย คุณสาก็มาปั่นจักรยานติดตามถ่ายรูปให้นะคะ ตรงช่วงไหนปั่นไปจอดได้ก็จะแบบไปจอดแล้วเก็บภาพให้น่ารักที่สุดเลยค่ะ ช่วงนี้ก็เริ่มจะเป็นทางที่เราจะต้องขึ้นเนินขึ้นไปทางด้านบนแล้วนะคะ ก็ยังเป็นทางถนนอยู่นะ วิวตรงนี้สวยมากๆเลยค่ะ
ขณะนี้เรากำลังผ่านปภาคารอันสวยงาม
ภัตตาคาร very high
เริ่มเป็นเนินหน่อยๆแล้วค่ะเริ่มตายแล้วค่ะ
พี่ต๊อกนะคะที่วิ่งอยู่ทางด้านหน้า ให้วิ่งนำไปก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บรูปทางด้านหลังนะคะ คนเยอะมากๆค่ะทยอยลงเดินกันอยู่ตอนนี้
วิ่งเทรลมันดีอย่างนี้นี่เองค่ะ มีแบบว่าทำเป็นฟอร์มว่า แบบจริงๆเราวิ่งไม่ไหวแล้ว แต่ว่ามันมีการขึ้นเขาลงเขาลงบันได มันต้องช้า จริงๆอะแรงเต็มที่เลย กลัวแบบชนเพื่อนๆนักวิ่ง จริงเนี่ยนักแข่งขาทองมาก เตรียมมาอย่างดี แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหอบค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดนะคะ เราก็มาพักกันตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะได้รอเพื่อนให้ครบ แล้วค่อยออกไปกันใหม่นะคะ
ยิ้มไปให้หรอเพราะมันย้อนแสง เขาจะเอาพระอาทิตย์ทำอะไร
รวมได้ไหม รวมมี4 คนเลย
อีกหนึ่งจุดตรงนี้เลยค่ะที่ต้องมานะคะ ใครไม่ได้มาวิ่งงานนี้แต่ตรงเนี้ยถ้าเกิดได้มาเที่ยวพัทยาแล้วอยากจะให้มาเพราะว่าวิวมันสวยมาก แล้วก็มีตัวอักษรตัวใหญ่ๆที่เขียนคำว่าพัทยาซิตี้ด้วยค่ะ
ไฮไลท์
ไฮไลท์ค่ะ
นี่พัทยาตัวใหญ่ๆ อ้าวกลับได้ กลับได้
สามสาวดีมทีม
มันสวยนะวิวเนี้ย
แต่มันย้อนแสงๆเราก็ขับรถขึ้นมาเลย
เดินอย่างนี้มาบ่อย มากเลย คุ้มค่า
พิธีกรร่วมได้ไหมพิธีกรร่วม
วิดีโอ
พิธีกรร่วม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันตัวแทนจากกรุงเทพนะคะกทมค่ะ
ตัวแทนจากราชบุรีค่ะ
บางแสนหนองมนค่ะ
กลุ่มเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ละคน
ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งค่ะ
เดี๋ยว ได้นอนกี่โมง
ไม่นอนค่ะ ตื่นมาก็สวยเลยค่ะ
พาโดเรมอนมาเที่ยว
แรงดีตีน
พาโดเรมอนมาเที่ยวน้องม่อนน้องม่อน
โอ้ซูมซะแบบ
เริ่มเข้าป่าแล้วนะคะ 10 โลมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ๊ย10 โลมาแล้ว10 โลมาแล้ว เริ่มเข้าป่ากิโลที่ประมาณ เกือบ2 โลนะคะ มีผสมกันนะทั้งทางแบบ ทาง ถนนปกติแล้วก็ตัวหนอนอะเนาะ แล้วก็ทางป่านะคะ ก็ถือว่าเป็นทางที่แบบไม่ได้ยากมากจริงๆแบบคนใหม่ๆนะคะ สามารถที่ จะมาลองวิ่งเทรลนะคะ ที่สนามนี้ได้เลย ตอนนี้มินนี่ก็คือลงแค่5 กิโล เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆมาร่วมสนุกกัน เชิญค่ะ ไม่อยากให้แบบว่าโหดจนเกินไป เพราะว่ากลัวจะไม่สนุก เพราะว่าอยากเน้นสนุก สามารถเดินได้เล่นได้นะคะ เนี่ยถ่ายรูปได้อะไรประมาณเนี้ย อ่ะ ไปกันต่อค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปกันต่อ เพิ่งจะได้แค่เกือบ2 กิโลเอง เหลืออีก3 กิโล อานุ่น
ไปได้ยังอ่ะ ค่อยๆไหลไปเถอะ
ทีละแถวไง มันเลยเร่งไม่ได้
อันนี้เขาลงกัน
ตอนนี้นะคะ เราติดอยู่ที่5
เริ่มหมดแล้วค่ะ
กิโล
คือนักวิ่งเอา
แถว5 กิโล
ออนหญิงลำดับหนึ่งตอนนี้ตักอยู่นะคะ
วิ่งอะเนาะ
เราต่อแถวกินแตงโมค่ะ
ค่ะ
อาจจะมีการผิดพลาดเทคนิคนิดนึง เพราะว่าไม่น่าปล่อย5 โลก่อน น่าจะปล่อย10 โลก่อน
เธอจำไม่ได้แล้ว
แต่เขาอาจจะแบบว่า5 โลอาจจะเข้าสุดท้ายก็ได้นะ เพราะว่ามันต้องเก็บไง มันยากต่อการที่จะเก็บคน
เขาคงมีเหตุผลของเขาอะค่ะ
เพราะว่า5 กิโลนี่มันจะช้า
ที่เราไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อะค่ะ เราอุตส่าห์ตื่นมาตั้งแต่กี่โมงคะตี 1ค่ะ
เข้าห้องน้ำค่ะ
ไม่ใช่
เพราะ5 โลทุกคนจะช้าไง พอช้าบางทีอาจจะเก็บคนสุดท้ายแบบยาก
อุ้ยตรงนี้มันแบบอันตรายด้วยฮะ
ลง10 โลเลยเหรอ เออดีครับ ให้ไวให้ไว ให้ไวเราอ่ะให้ไว คนสุดท้ายของเพื่อนเรา มาแล้วเร็วเร็ว
ช่วยผู้คนอยู่ค่ะกำลังดึงคนมาขึ้นมาค่ะ
เร็วเร็ว เร็ว ให้ไวให้ไว
ให้ไว
ไปกินน้ำก่อนค่ะ ตรงนี้เป็นจุดให้น้ำนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่า มีอะไรอ่ะ
เกลือแร่แตงโม
เกลือแร่ด้วยเหรอ แล้วก็มีแตงโมด้วย
เกลือแร่สีเหลือง มีเกลือแร่สีเหลือง
เกลือแร่สีเหลือง สดชื่นไหมคะ ฉ่ำๆ <laughs> ต้องขอบคุณพี่ๆเขาหั่นแตงโมให้พวกเรากิน
ฉันทำค่ะ
เทน้ำให้พวกเรา ไปค่ะ เราตอนนี้เราแยกกับ10 โลแล้วทีนี้เราวิ่งกันสบายๆแล้ว วิ่งวิ่งเดินเดิน เราไป5 โลตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปกันต่อเลย ดูยังไม่จบยังไม่จบยังขึ้นได้อีก นี่ พร้อมไหม
ลบ10 โลหน่อยค่ะลบ10 โลหน่อยค่ะ ลบ10 โลหน่อย
อ่ะไปค่ะ
เดี๋ยวเขาใส่เสื้อขาว อ่ะ
มีข้างหน้ามีจุดน้ำครับโค้ก
ดูท่าดูท่าเตรียม โดเรมอน
เดี๋ยวไปก่อนเดินมอนเดินนอนล้ม
โอ้โห10 โลมาอีกแล้ว
นี่เราจะมาตามติด ชีวิตครูมินนี่กันนะคะ วันนี้ครูมินนี่หยุดปั่น1 วันค่ะ
ดูมีประสบการณ์
เข้ามาทรมาน ตัวเองด้วย การวิ่งในป่านะคะ ทุกวันยังเหนื่อยไม่พอ
จับเพื่อนเข้าป่า
จับลิงเข้าป่าเหรอคะ ครูมินนี่หันมาสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เหนื่อยไหมคะ ดูหน้านะคะ วิ่งจนขนตาหลุดแล้วค่ะซูม
ไหมเหงื่อมันเยอะจนขนตาหลุดอ่ะ
โอ้ยมาอีกแล้วค่ะ10 โล
แอบซ้ายแอบซ้าย
10 โลมานะคะ เราต้องหลบให้10 โลค่ะ สู้ๆค่ะ
อ๋อแสดงว่าเขาขึ้นไปแล้วก็เขาก็ลงมา
คนนี้เขาน่าจะวิ่งผิดทางนะคะ แต่เราบอกไม่ได้เพราะว่า
ถูกแล้ว เขาวิ่งถูกแล้ว
อ้าวเหรอคะ
ได้
เราบอกเขาไม่ได้เพราะว่าเรา พูดไม่ทันค่ะ เขาวิ่งผ่านเร็วเกิน อันนี้อัดอยู่ไหมเนี่ย
อัดอยู่
เอาเหรอเพอเจอร์ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปตามติดชีวิตโดเรมอนกันนะคะ
ไปหาโดเรมอน
วันนี้โดเรมอนมาเดินเทรลสวัสดีค่ะโดเรมอน สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากพาโดเรมอนมาเที่ยว
วันนี้โนบิตะไม่มาด้วยเหรอคะโดเรมอน
โนบิตะโนบิตะแอบนอนยังไม่ตื่นค่ะ
โนบิตะ ว่าแล้วเชียวโนบิตะขี้เกียจนี่เอง่
ใช
แล้วใจแอนล่ะคะ
ใจแอนร้องเพลงอยู่ซ้อมร้องเพลง ต้องไปประกวด
จริง ใครว่าใจแอน
ประกวดร้องเพลง
ใครคือใจแอน
ไม่รู้
พี่เปิ้ลอยู่ไหน
เปิ้ลอยู่ข้างหน้านี้ละ
พี่เปิ้ล โอ้ยพี่เหนื่อยเนี่ย
พี่เปิ้ลไปนู่นแล้วหนู
อ๋อพี่เปิ้ลเขาเอาจริงแล้วค่ะ
ถึงจุดพักแล้ว อ้าวอย่าหยุดอย่าหยุด เราไม่ใช่ส้ม เราเป็นฟ้าห้ามหยุดไม่ใช่ส้มหยุด
เด็กยังนำเราเลยอ่ะ
โน่นโน่นพี่ตอกพี่เปิ้ล สองสาวอยู่ตรงนู้น ใกล้แล้วใกล้แล้ว พี่เอเร็วมาเข้าเส้นพร้อมกันเร็ว พี่ตั๊ก พี่ตั๊ก เข้าเส้นพร้อมกันเข้าเส้นพร้อมกัน นี่นี่สองสาวฟิตสุดนี่
ดิฟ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  ฉี่เล็ดค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่นะคะพูดเล่นนะคะ
ตอนนี้นะคะจะเข้าเส้นแล้วแต่ว่าแรงยังเหลือค่ะเหลืออีกได้อีก
อุ๊ยเรือ ยังเหลือ เราไปวนอีก10 โลอะ
จะดีเหรอคะ
มาเข้าเส้นพร้อมกัน อีกนิดเดียวจะถึงแล้วค่ะ สู้นะคะ
กินหนอ
วิวสวยนะคะพัทยา
สำหรับนะคะ5กิโล overall ค่ะ เป็น ผู้ชายอายุมากกว่า 15 ปีนะคะ จะ
เอ
เป็นของคุณอิทธิพัฒน์อ่อนโพทองค่ะ คุณ อิทธิพัฒน์อ่อนโพทองนะคะ หมายเลขบิบ 5222 ค่ะ หมายเลขบิบ 5222 ค่ะ
ยินดีหน่อย
เรียนเชิญมารายงานตัวด้วยนะคะ
กับข้าวก่อนวาว ยินดีด้วยค่ะ
ได้ยินเสียงการ แล้วนะคะ
นี่ก็เก่ง
รบกวนมารายงานตัวด้วยค่ะ
เราก็เก่งไม่รายงานตัวตรงนู้น อ๋อค่ะ
ด้วย ยินดีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 5 กิโล หรือ 10 กิโลค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะคะ ที่ออกมาวิ่งออกมาใช้เวลาออกมาทำให้ร่างกายเกิดประโยชน์
เดี๋ยวไปเอาของฝากกันก่อน ของที่เราฝากเอาไว้
ได้ภาพสวยๆลงในโซเชียลด้วยค่ะ
5283ค่ะ
ดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็มีอาหารให้เรารับประทานกันนะคะ นี่เลย ข้าวต้มหมู ข้าวต้มหมูเห็ดหอมนะคะ มีกะเพราไก่ค่ะ แล้วก็ไข่เจียวทรงเครื่องนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ข้าวหมูแดงค่ะข้าวมันไก่ข้าวขาหมูนะคะ มีเยอะมากๆเลยมีไอศครีมด้วยนะคะ มีวันไอศครีมด้วย แล้วก็ฝั่งด้านนู้นมี ของแจกให้อีกคือเพียบเลยนะคะ งานนี้นอกจากว่าจะสนุกแล้วนะคะ ยังได้ของอร่อยกินด้วย นี่เลย สนุกมากเลยค่ะ ปีหน้านะคะ น่าจะจัดอีก ใครที่ยังไม่เคยมางานนี้แนะนำให้มากันเลย